มาครับวันนี้ วันนี้แก๋งมะเตดใส่หมูเนอะ นี่พอดีไปออกกำลังกายครับ เมียก็เลยไปกาดครับผม ไปหาซื้อวัตถุดิบอี้นะ <laughs> นี่ครับ พอแม่ละอ่อนมาถึงนะครับ ก็ตึงละเลงเต็มตี้เลยนะ <laughs> ตึงปอกมะเตด ตึงฟงตึงฝาน เยียะสะปะปินะครับผม
ว้าว
นี่มะเตดเปิ้นก็สับเต็มตี้นะ เต้นเต้ากำปั้นปู้นนะ <laughs> เปาะแนวครับผม เอาว่ากั๋นไป นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ไปต่อ จากนั้นนะครับ แม่ละอ่อนก็เอาหมูมาล้างเนาะ แล้วก็เอาผักนะครับ สารพัดผักนะครับ มาละเลงล้างนะครับผม เพราะเฮาต้องเน้นสุขอนามัยนะ
โอเค
โอเค หมูตี้เฮาล้างแล้วนะครับ เฮาก็มาหั่นเลยเนาะ หั่นเป๋นติ้นเป๋นติ้นเลยนะครับ ต๋ามใจ๋คนกิ๋นนะ คนกิ๋นน้อยก็หั่นติ้นใหญ่ คนกิ๋นหลายก็หั่นติ้นน้อยอี้นะ <laughs> อร่อยแล้วครับ โอเค จากนั้นนะครับ วัตถุดิบสารพัดของเฮานะ จับใส่ลงไปในครกเลยครับผม ข่า ตะไคร้ พริก หอม สะปะปินะ <laughs> นี่ในไฮไลท์เด็ดนะครับผม มะแข่นเนาะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ยอกเลยครับผม ยอกหื้อมันแหลกเลยนะครับ หื้อมันเข้ากั๋นเลยเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วครับผม จากนั้นนะครับ เฮาก็ไปใส่ในหม้อข้างเลยนะครับผม ใส่ลงไปเลย ตี้สำคัญนะครับ น้ำล้างครกนะ จะลืมนะครับ ใส่ลงไปเลย โอเคครับ พอเฮาใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ปล่อยหื้อมันเดือดสะบุนเนาะ จากนั้นเฮาก็เอาหมูเฮาครับใส่ลงไปเลย แล้วเฮาก็ตุ๋นมันไว้นะครับ หื้อมันเดือดสะบุนสะบุน จากนั้นนะครับ เฮาก็มะเตดของเฮาเนาะ ใส่ลงไปเลยครับผม พอใส่ลงไปแล้วครับ เฮาก็ใจ๊ปากนะครับ กวนๆๆ มันหน่อยเนาะ แล้วก็ปล่อยหื้อมันเดือดสะบุนนะครับผม แล้วเฮาก็ใส่เกลือลงไปครับ หน่อยนึ่งเนาะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสเนาะ ใส่ลงไปเลย ผงนัวนี่ก็อย่าหื้อมันขาดนะครับ ใส่เลย แล้วก็น้ำป๋าฮ้าครับ ต๋ายพัดเกี๊ยวเมี่ยงเนาะ ต๋ามสเต็ปเลยครับ สองทัพพีนะ ใส่ลงไปเลย แล้วเฮาก็โกน โกน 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 โกนครับผม พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ปล่อยหื้อมันเดือดสะบุนนะครับผม แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปเลย นี่ก็แม่ละอ่อนตั้งใจ๋รังสรรค์หื้อขนาดนักครับผม
ว้าว
เห็นว่าซานะ ออกก๋ำลังก๋ายอีดๆ อี้นะ <laughs> กั๋วกลับมาบ่มีหยังกิ๋น ก็เลยเยียะกับข้าวไว้รอถ้าอี้นะ ฮู้ น่าฮักขนาดครับผม
Yes
โอเคครับ สารพัดผักเนาะ เฮาก็ใส่ลงไปตบท้ายแล้วครับผม ใส่ไปแล้ว มาโกน โกน โกนมันหน่อยนึ่งครับผม โอ้ ดูน่ากิ๋นขนาดนักเลยครับ นี่ครับผม โอเค ตักใส่ถ้วยเลยนะ ที่นี่นะ ต๋อนนี้กลิ่นหอมขนาดเลยครับผม นี่ครับผม น่ากิ๋นก่อครับ
ว้าว
ผมกลับมาก็ปอดิบปอดีเลย กับข้าวเสร็จ <laughs> ตะเลงกั๋นเลยที่นี่ครับผม แม่ละอ่อนบอกตั้งใจ๋เยียะหื้อขนาด น่ากิ๋นก่อครับ โอเค มายอกกั๋นเลย สุดยอดครับผม เหมาะขนาด นี่ครับ คือแบบ พริกมันเข้าเนื้อเข้าหนังเลยนะครับผม มันแบบเข้มข้นขนาดเลยครับ นี่ครับ เหมาะครับผม นี่ครับผม มาแต่ผมเมนูนี้ แก๋งมะเตดใส่หมู จะเป๋นน้องอยากเติมได้เลยนะครับผม โอเคครับ